สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้ก็อยู่กับหน้างานขุดมันนะพี่น้อง กับหน้างาน 12 ไร่เหมือนเดิมครับ 12 ไร่นี่ขุดเป็น 10 วันเลยนะพี่น้อง อยู่กับหน้างานนี้อีกยาวนานอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ขอจัดเป็น 2 EP นะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับ 6640 ตัวแรงของเราครับ มันก็พันระยองผสมใจแอนนะพี่น้อง หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ใหญ่เป็นใหญ่เลยนะครับ หัวครับ 9 เดือนครับ มันตัวนี้ครับ ใหญ่นะพี่น้อง ใหญ่ยาวด้วยครับ อันนี้ผมไม่เรียกถ่ายแต่หัวใหญ่นะครับ ใหญ่ไปหมดเลยนะครับ นี่พี่น้องดูเลยครับ ดูเลยครับ ใหญ่สม่ำเสมอกันไปหมดเลยนะครับ ดูดิครับ ยาวเป็นเม็ดนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ของจริงเลยครับ ยาวเป็นเมตรครับ นี่แหละพี่น้อง อาชีพเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ก็ครั้งนี้แหละครับ ปีนี้แหละครับ ใช้คำว่าปีนี้ครับ เสียมืดได้ยิ้มเลยนะปีนี้ ปีกายก็แปลงนี้ก็ฟันไป150,000นะครับ 12 ไร่ครับ ปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาครับ รอดูครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าปีนี้ 12 ไร่จะได้เงินเท่าไหร่ครับพี่น้อง โอ้ใหญ่เป็นใหญ่เลยนะครับ ดูดิครับ สุดจริงๆนะครับ พี่น้องดูดิ ถ้าถึงปีนี้ผมว่าเอาหนีไม่หมดเลยนะครับ มันตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ ถึงหัวใหญ่ครับ อ๋อ ดูดิพี่น้อง หัวนี้ผมไม่ ดูดิครับ หัวนี้ครับ หัวนี้ผมว่าน่าจะ20ขึ้นแล้วครับ หัวนี้ อันนี้ก็ขอถ่ายมันให้ดูผสมรถไถไปด้วยนะครับ อันนี้ครับ ถ่ายจากหน้างานจริงครับ ผสมรถไถให้พี่น้องได้ดูไปด้วยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเกษตรกรเราได้หัวมันใหญ่ๆอย่างนี้ได้ยิ้มหมดเลยครับ ปีนี้ผมว่าเอานี้ไม่หมดนะปีนี้ สุดจริงๆครับ ได้ยิ้มแล้วปีนี้เสียเงิน ดูดิพี่น้องกองมันคนงานกองมาเป็นแถวเลยนะครับ แถวติดกันเลยนะครับ แค่4ร่องนะพี่น้องร่องที่4กำลังขุดครับ พี่น้องดูดิครับ4ร่องนี้ต่อท้ายรถไถมาเลยนะครับ หัวมันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง ถี่เป็นถี่เลยครับ คักบ่ลูกพี่ปีนี้คักวะ โอ้คักคัก สุดจริงๆครับปีนี้ โอ้พี่น้องหัวมันครับ ฉีดปุ๋ยทางใบไป2 รอบนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้โฆษณาขายปุ๋ยนะพี่น้อง พี่น้องอยากรู้ไหมว่าปุ๋ยทางใบ เสียมืดฉีดอะไรครับ ฉีดบูม99นะครับพี่น้องบูม99 2 ครั้งครับ โอ้หัวมันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง พันระยองครับ ผสมใจแอนนะพี่น้องแต่ว่าหัวใหญ่ผมดูก็ ระยองนะครับ แต่ว่าที่เป็นหัวยาวๆก็ใจแอนครับ ดูดีพี่น้อง ถี่ยิบเลยนะครับ โอ้สุดจริงๆพี่น้องมีแต่หัวใหญ่ครับ ล้อฝั่งหนึ่งได้เหยียบร่องมันเลยนะพี่น้อง เพราะตัวรถมันใหญ่ครับ ของใหม่ครับของใหม่ ของใหม่ตัวใหญ่ครับ ตัวหนักเลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนักเลยครับโครงตัวนี้ครับ ดูดิพี่น้อง ขี่ยิบเลยนะครับกองมันครับ สี่ร่องนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาหนีหมดไหมครับ สี่ร่องครับ ขี่ยิบเลยพี่น้องโอ้หัวมันมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง สุดจริงๆครับ ผมว่า ปุ๋ยทางใบก็ถือว่าสุดยอดครับ ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับโอ้สุดจริงๆครับมีแต่หัวใหญ่ครับ ผมว่าไม่แปลกครับที่หัวใหญ่ครับพี่น้อง ดูต้นของมันครับ นี่พี่น้องดูดิ เท่าแขนผมเลยนะครับนี่ครับลำมันครับ ไม่แปลกหรอกครับที่หัวมันใหญ่ครับ พี่น้องดูลำมันนี่ครับ นี่ครับลำมัน นี่ผมมาตัดเอาเมื่อวานผมยัง แบกสัก10 ลำ แบกไม่ขึ้นเลยนะพี่น้องดูดิ ไม่ใช่ธรรมดานะครับลำมันดูดิครับ เกือบเท่าแขนผมเลยนะครับ หรือเท่าแขนเลยนะครับลำมันครับ ไม่แปลกใจหรอกครับที่มันหัวใหญ่ครับ ใส่ปุ๋ยทางดินรอบเดียวครับ แล้วก็ฉีดบูม99 2 ครั้งครับ ปุ๋ยทางใบก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่บางๆครับ แต่ว่า สงสัยมันเป็น น่าจะเป็นดินใหม่ก็ว่าได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ใหม่หรอกครับ เพราะว่าก็ปลูกมันมา เป็นปีที่2แล้วนะปีนี้ครับ ปีที่ผ่านมาก็ปลูกไปแล้วครับ เป็นแปลงมันที่รื้อ ต้นยางเก่าทิ้งนะครับ เอาก็ขอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งในเพจทั้งใน YouTube ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ